เราข้ามมาที่หนุ่มฮอตกันบ้างดีกว่าครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเขาฮอตจริง ๆ ครับนะฮะเจมีไนน์ โฟร์ทครับ ถือว่าโด่งดังมาก ๆ ครับ แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่ามีแฟนคลับเนี่ยต้องใช้คำว่าทั่วโลกแล้วนะ
อื
แฟน
ม
ๆ ที่ชื่นชอบพวกเขาเนี่ยมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกจริง ๆ นะครับ คือความเป็นพวกเขาเนี่ยนะฮะก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยรักมากอยู่แล้ว ก็เลยมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
แล้วก็เกิดความประทับใจเกิดขึ้น เพราะว่าเจมีไนน์ โฟร์ทนะฮะเขามีงานอีเวนต์ครับที่โคราชหรือว่านครราชสีมาเหล่าแฟนคลับเนี่ยคุณก็ไปจากกรุงเทพเนี่ยไปเชียร์ไปตามให้กำลังใจแต่ไปยังไงรู้ไหม
อืม เออ
ขับมอเตอร์ไซค์ไป
บิดไปถึงนครราชสีมาเลย
เฮ้ย แล้วตอนนี้ประเทศไทยคือร้อนมาก แล้วเขาขับมอเตอร์ไซค์ไป สามร้อย กว่าโลเพื่อไปหาเจมีไนน์อะคุณ
เออ นั่นน่ะสิ คุณผู้ชมต้องบอกว่าพอเจมีไนน์เนี่ยรู้เรื่องนี้นะคะ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ ก็เลยมีข้อความฝากมาแบบนี้อ่ะไปฟังเจมีไนน์สักหน่อยค่ะ
ก็ดีใจดีใจดีใจที่เห็นคนรักเราขนาดนี้ครับ ไม่คิดว่าเขาจะทุ่มเทในการแบบไปงานอีเวนต์นู่นนี่เพื่อให้ได้เจอเราแป๊บเดียวแล้วก็แบบกลับแล้วอะไรเงี้ย แต่เขาก็ทุ่มเทมาเจอเรามากก็ดีใจ ผมนั่งรถไปผมยังเหนื่อยเลยอะแล้วเขาขับมอไซค์ไปผมผมนั่งมอไซค์จากตรงแบบเออที่ที่ผมอยู่เนี่ยไปจนถึงแกรมมี่เนี่ยผมยังเมื่อยตูดเลย แล้วเขานั่งตั้งแต่กรุงเทพไปถึงโคราชมันต้องเมื่อยตูดขนาดไหนอะ
เขาต้องรักคุณมากๆใช่อันตรายอันตรายครับ
ใช่ อ๋อผมเห็นเหมือนกันว่ามีคนขับมอไซค์นี่แหละ แล้วฝนตกช่วงช่วงกลับแล้วรถล้ม ใช่ก็ระวัดระวังกันนิดหน่อยครับ ก็ก็ขอบคุณครับที่มาหากันนะครับ แต่ว่าดูแลตัวเองด้วยครับ
โอ้คุณผู้ชม
เนาะ
เอาตรงนะสำหรับน้องๆแฟนคลับนะอันนี้ฝากไว้เลย
เออ
ขาไปอ่ะมันมีแรงใจ
ไปจะจะไม่ได้ไปเจอเนาะเออ
มันเห็นเป้า แต่พอจบงานแล้วขากลับเนี่ยพี่ว่ามันเหนื่อยแล้วมันอันตราย เอาเป็นเหมารถตู้ดีกว่าไหมเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาก็เป็นห่วงด้วย
ใช
เอ่
ก็เอาเป็นว่ารักได้แต่ก็ดูแลตัวเองกันด้วยก็แล้วกันนะคะ
อ ครับ
พูดถึงสองหนุ่มนี่เนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ไทยนะ ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นคุณผู้ชมกับแก๊งเพื่อนๆ
ฮะ
จากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เก้าหนุ่มเนี่ยได้ไปแฟนมีตที่ต่างประเทศด้วยกัน โดยงานแฟนมีตติ้งนะคะจัดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าหูดีใจแทนจริงๆเลยอะเพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นแฟนๆเขาให้การตอบรับดีมากๆ
ใช่
มีการแสดงสองรอบด้วยกัน แล้วบัตรเนี่ยเต็มทั้งสองรอบเลย
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าซีรีส์ไทยเนี่ยทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าแฟน
อืม
ๆ เนี่ยเขาไม่ได้ชอบแค่เป็นคู่นะ นี่คือเขาติดตามแล้วเขาชื่นชอบซีรีส์ก็คือชอบซีรีส์แบบทั้งเรื่อง ชอบทุกตัวละครชอบทุกนักแสดง ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าตอนนี้น้อง ๆ เนี่ยเขาโด่งดังมาก ๆ เลยครับ
มองทางไหนเธอไม่เคยจะใครๆของเธ ที่รักและก็ทิ้งไป
ตอนนี้พวกเรานะครับอยู่ที่โอซาก้านั่นเองนะครับ เพิ่งจะเอ่อเล่นคอนเสิร์ตเสร็จไปสองรอบนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับชาวญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ที่มาร่วมงานกับเรานะครับ ถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้มาร่วมงานแต่ว่าขอบคุณนะครับที่ติดตาม support พวกเราทั้งแก๊งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
ต่างชาติทุกคนที่คอย support ซีรีส์ของเรานะครับไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามทุกคนน่ารักกับเรามากๆนะครับ
ใช่ครับ
พวกเราก็อยากจะขอบคุณในที่นี้นะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับและในงานนะครับยังมีอีกหนึ่งภาพเซอร์ไพรส์ครับของแก๊งน้องๆฮะเขาได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดครับให้กับน้องกัปตันเนี่ยโอ้โหน่ารักมากๆครับทำเอาเจ้าของวันเกิดนะฮะถึงกับน้ำตาแตกเลยครับเพราะว่าบอกว่า สิบเก้า ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แบบนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปีครับถือว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักของแก๊งซีรีส์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับแฟนๆประเทศอื่นอดใจรอหน่อยละกันเพราะนี่แค่ไปที่ญี่ปุ่นแต่แอบกระซิบมาว่าเขาเตรียมไว้อีกหลายประเทศเลยจะมีประเทศไหนบ้างรอติดตามได้ช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ